สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับ เรากำลังจะขับรถกลับกรุงเทพ คือเราก็จะแวะที่แพร่นิดนึงก่อนครับ ก็ตอนนี้เรามาแวะกินน้ำเงี้ยวร้านนี้ครับ ดวงเนตรเก่ากึก999 เขาบอกว่าน้ำเงี้ยวที่แพร่จะไม่เหมือนที่อื่น แต่ตอนนี้คือโต๊ะเต็มนะกำลังยืนรอโต๊ะอยู่ คนเยอะมาก อันนี้คือข้าวส้มนะครับ
เติมด้วยพริกและบีบมะนาว
นี่คือขนมเส้นน้ำหมูที่แพร่เรียกอย่างนี้ น่าจะคล้ายๆน้ำเงี้ยว แต่น้ำใส
ต้องบีบมะนาว
อันนี้เขาบอกว่ากินกับพริกมะนาวใช่ไหม อันนี้เป็นกระดูกเหมือนน่าเป็นซุปกระดูกอะแต่เขาตักมาแค่กระดูก
ไม่เคย
ก็คือใส่พริกกับมะนาวครับ อันนี้ ก็มะนาว
อืม เผ็ด มาก
ก็คน
ต้องชิมตอนนี้ได้ มันไม่ใส่อะไรก็อร่อยแล้วนะ ชิมข้าวต้ม ของยังไว้ใส่กระดูก
แต่กลิ่นก็มะเขือเทศมะเขือเทศ
ก็คล้ายๆกันนะ
คล้ายน้ำเงี้ยว
อืม หรือแค่เป็นน้ำเงี้ยวที่ยังไม่ได้ใส่พริก น่าจะ
ข้าวส้มเหมือนข้าวมัน แต่ไม่รู้ใส่อะไร ถ้วยอย่างเงี้ย20 บาท 20 บาท ตอนนี้เรามา แวะก่อนที่คาเฟ่ชาลอตครับ ใช่แล้วชาลอตครับ เนี่ย ก็จะแวะซื้อน้ำหวานก่อนครับ เพราะว่าร้อนมากอากาศ ใครเป็นสายคาเฟ่ก็มาดูได้ เนี่ยก็จะมีที่ถ่ายรูป ทางเข้า เข้ามาเย็นหน่อย นี่ครับมีโซนออกมาข้างนอกด้วย ข้างหลัง หน้าหนาวน่าจะดี ช่วงนี้มันร้อนเกินครับมานั่งข้างนอกน่าจะ เป็นลม แล้วก็ที่นี่คนเยอะมากนะ เนี่ยข้างในคาเฟ่ นี่ครับที่เราสั่งมา แล้วก็ที่นี่มีมัทฉะให้เลือกเยอะมาก แต่ไม่รู้คืออะไรบ้าง
นี่อูจิ
อะไรนะ
อูจิมัทฉะ
อันนี้ฟูจิมัทฉะ
อูจิมัทฉะกับน้ำมะพร้าว
กับน้ำมะพร้าว
โฮมไม่รู้อันนี้คืออะไร อันนี้พรีเมียมมัทฉะ
พรีเมียมมัทฉะอะไรไม่รู้มันมีชื่ออยู่ อันนี้ชาเย็นเฉยๆแล้วก็มีบราวนี่ครับ
อีกรอบแล้ว อ๋อมิยาโกะ
อ๋อ อันนี้เป็นมิยาโกะ ตอนนี้ แวะมาที่ แพะเมืองผีครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของ แพร่ ฮะ ถึงละ แพะเมืองผี อากาศตอนนี้ร้อนมาก น่าจะเกือบ 40 องศาได้ตอนนี้ แดดก็แรงครับ โอเค เดินเข้าไปประมาณ 150 เมตรครับ ก็จะถึง ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูเป็นป้ายประวัติของแพะเมืองผีครับ ยาวมากเกิน 8 บรรทัด ตรงนี้มี รถ ATV นั่งถ่ายกับแพะได้ อ๋อ ก็ประวัติตรงนี้เขามีเรื่องเล่านะ เขาบอกว่ามี คุณยายแก่แบบ ไปหาของในป่าครับ หาพวกหน่อไม้มาทำเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ หลงเข้าไปในป่าตรงแห่งนี้ แล้วก็ไปเจอแบบพวก หลุมเงินหลุมทองก็เลยแบบจะหาบกลับมา ก็แบบโกยใส่หาบจนเต็มเลยนะ จะเอากลับมา แต่ว่า เทวดาที่อารักขาอยู่ในป่าเนี่ยไม่ให้เอากลับครับ ก็แบบทำให้คุณยายเดินหลงอยู่ในป่าหาทางออกก็ไม่ได้ ก็เลยวางหาบไว้แล้วก็ ตัดไม้อะทำเป็นทางเดินเข้าไปใช่ไหม ตัดไม้ ระหว่างทางเดินออกมาก็ตัดไม้เพื่อ ให้รู้ว่าทางเดินกลับเข้าไปทางไหน ที่เทวดา เอามาให้เห็นคืออยากอวดเฉยๆ <laughs> อยากอวดคุณยายเฉยๆครับ แล้วก็เลย ไม่ให้เอาออกมา คุณยายก็เลยหลงป่า ก็เลยโอเค วางไว้ก่อน แล้วก็ตัดไม้ระหว่างทางเดินออกมาครับ แต่พอกลับมาแล้วจะกลับเข้าไปเอาอ่ะ ก็คือ ไปยังไงก็ไม่ถึงสักที เหมือนแบบเดินไปข้างหน้าก็เหมือนเนี่ยยิ่งยกเท้าไปข้างหน้าก็เหมือนเดินถอยหลัง แบบมีคนดึงหาบข้างหลังยายอยู่ แล้วก็เลยวางหาบทิ้งไว้แล้วก็ไปบอกชาวบ้านให้มาดูหาบเงินหาบทอง ชาวบ้านก็แบบเข้าไปดูกันเป็นจำนวนมากครับ เมื่อไปถึงหาบเงินหาบทองนั้นอ้าวกลายเป็นหาบเงินหาบทองหายไปในป่า เจอแต่รอยเท้าจึงสะกดรอยเท้าตามไป ถึงเสา เมโล เสาเมโลและไม่มีรอยปรากฏไปทางอื่นอีกเลย ยายแก่กับชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อว่าที่นี่ว่าเป็นแพะเมืองผี แต่จริงๆแล้วแพะ ในที่นี้ก็คือหมายความว่าป่าละเมาะ เมืองผีก็คือ สถานที่ที่เงียบเหงา วังเวงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสาเมโลคือ ภาษาพื้นเมืองเป็นเสาเหมือนแบบเป็นปราสาทที่ใช้ ครอบศพผู้ตายทางภาคเหนืออะไรเงี้ย โอเคครับ ประวัติก็ประมาณนี้ครับ ที่เป็นเรื่องเล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ถึงแล้วแพะเมืองผี ถึงแล้ว โอเคครับ นี่ถึงจริงๆแล้วครับ จะเป็น ประมาณนี้ ก็คือเป็นเนินดิน เขา ว่ากันว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฮูดูมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฮูดูคือ มันเกิดการเนี่ยกัดเซาะจากพวก ลม ฝนแดดอะไรเงี้ยทำให้ เนินหินเนินดินอ่ะ มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ ห้ามปีนป่ายขึ้นเสาหิน คือมาแล้วก็เหมือนอยู่ แบบอีกดาวหนึ่งอ่ะ ไม่ได้อยู่ในดาวโลกนะครับ แต่ร้อนโคตรโคตร ร้อนมากๆ นี่ครับ แพะเมืองผี ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้คือในหมวกนี้ เปียกเหงื่อไหลเป็นน้ำ ครับ ก็เป็นที่ที่สำคัญของแพร่อีกที่หนึ่งครับ ถ้าใครแวะมาอยากมาก็ มาได้ครับ แต่มีค่าเข้านะครับ คนไทยคนละ20 บาท แล้วก็รถถ้าเอาเข้ามาคันละ30 บาทครับ ร้อนสุดๆเนี่ยครับมันเกิดจากการกัดเซาะของฝนของลมของแดดครับ ไม่รู้กัดเซาะมากี่ปี ประมาณนี้ จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันน่าจะเป็นเนี่ยไอเสาสองต้นเนี่ย เพราะว่ามันโดดๆขึ้นมาเลยอันอื่นมันจะเป็น เหมือนกำแพงขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะมันจะมีจุดชมวิวจากข้างบนด้วยอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นจุดนี้ที่คนมาถ่ายรูปกัน เนี่ย สวยไหม ตรงจุดนี้ครับ ที่เขา ทำมาเป็นที่ถ่ายรูปให้ เห็นซอกหินซอกอะไร นี่ครับก็เดี๋ยวจะมีเนี่ย viewpoint ขึ้นไปข้างบนตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่ครับไปตรงจุดชมวิวแล้วจริงๆมันมีทางเดินศึกษาธรรมชาติเข้าไปทางนู้นด้วย แต่ไม่ไหวละร้อน เดี๋ยวแค่ชมวิวก็พอละใครเคยเห็น ไอ้ต้นนี้บ้าง มันเป็นต้นที่แบบพอโยนไปแล้วมันจะหมุนลงมาเดี๋ยวดู ถ่ายทันไหมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง เห็นปะ มันหมุนลงมา ไม่ค่อยได้เห็นนะต้นนี้ หายาก นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันจุดชมวิวข้างล่างโอ้มีคนเดิน วิวจากข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปสูงอีกนิดนึง โอ้ยเหงื่อ คือไหลแบบ ท่วม ไหลเป็นน้ำ โอเคมาตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ โอ้ยสวยสวยเลย แดดเริ่มร่มแล้ว รีบถ่ายตอนแดดร่ม นะครับถ้าดูจากข้างบน นี่ ก็จะเป็นแอ่งแอ่งแอ่งเมื่อกี้เราลงมาอยู่ในแอ่ง แล้วก็เราจะเห็นรอยการกัดเซาะจากมุมข้างบน อ๋อ นี่ครับ เขาบอกว่าเกิดขึ้นประมาณ2 ล้านปีอะ ไม่เกิน2 ล้านปีครับ ก็อย่างที่เราบอกไปเกิดจาก การกัดเซาะการอะไรพวกเนี้ย อ๋อ ตรงนี้เป็นผาผ่อแหล่ ผาผ่อแหล่ผ่อภาษาเมืองก็แปลว่าดูแหล่ก็ดูแบบดูสีอะไรเงี้ยผ่อแหล่ดูสีอย่างงี้เหรอ โอ้โห นี่ครับจากมุมข้างบนครับ แพะเมืองผีจริงๆ เงียบมาก ครับ แพะเมืองผี ที่จังหวัดแพร่ ก็คงประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิป เราที่มาแวะแพร่ระหว่างทางกลับกรุงเทพก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ ขับรถเส้นทางเนี้ยอาจจะแบบแวะเที่ยวแพร่ก็ได้นะจริงๆมีหลาย ๆ ที่ที่น่าไปอีกเยอะครับ แต่ว่าเราอยากรีบกลับละเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปถึงมันจะดึก แล้วก็แค่นี้พอเนี่ยบ่าย 2แล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ มาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ